สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผม ICER4ZER Channel กลับมากันในเกม Tom and Jerry Chase นะครับผม วันนี้นะครับจะมาเล่นในโหมด rank
Ban a character.
Diamond ของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาในช่วงของเลือกตัวละครนะครับผมซึ่งต้องแบนก่อนนะครับ ทีนี้แมวเราชื่อ LK God ส่วนหนูจะเป็นคนในกิลด์ของทาง
Pick a character.
MTBS นะครับผมก็มีน้องแอนเฟลน้องพึ่งนะครับ แล้วก็ตัวผมนะ แล้วก็อีกคนนึงมาสุ่มเข้ามามี O YM นะครับผม เบื้องต้นเองเราก็แบนแมวขาวของฝั่งนนไปเนาะ ส่วนเขาแบนกระบี่เจอรี่กับทัฟฟี่กระบี่นะครับ ทัฟฟี่กระบี่มันเป็นตัว meta ของฝั่งหนูนะ ก็เขาก็ต้องแบนไว้ก่อนนะครับ ส่วนแมวขาวเนี่ยที่เราแบนเขาไปเนี่ย ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นในเรื่องของ skill ของเขามันค่อนข้างที่จะโกงนะครับ เราก็ต้องแบนเขาไปนะ ไม่งั้นเราก็เล่นยากนิดนึงนะ ครับ
Opponent is picking.
โอเค ก็ทีมเราวันนี้มีราชานะครับ มีนักมายากลนะครับ แล้วก็มีทัฟฟี่ปีศาจแล้วก็เจอ รี่นะครับที่ผม เล่นนะครับผม
Others to get ready.
เจอกับทอมคาวบอย skin S อย่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะรอดหรือเราจะร่วงนะครับผม ก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ วันก่อนผมเล่น solo rank นะครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับผม ก็ไปดูกันได้นะครับ แต่วันนี้เราเล่นเป็นในกิลด์นะครับ โอเค โรดตัวละครอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เล่นกันแล้ว เราไปรอกันเลยดีกว่า
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเคครับผมก็กลับมากันในเกมแล้วนะครับ ออกที่ห้องนอนเลยดีกว่า
The cat is on
โว้ยเจอหนีแหก What โอ้อะไรเนี่ย โดนแต่เริ่มเลย ตาย
Top.
เราได้แต่มองดูเขาเก็บ EXP เราจะได้ไหมเนี่ย ออกมาโดนเลยนี่มันเป็นอะไรที่แบบ <sighs> เหนื่อยใจนะครับ ยังไหมเขาอยู่ข้างบนนะ ห้องครัวนะตอนนี้ มีน้องพึ่งที่เขายังไม่ออกอยู่คนหนึ่งนี่ออกไปแล้ว เรียบร้อย ได้อีกพีไปหนึ่งก้อน ส่วนมีโอกำลังขึ้นไปเอาอยู่ที่ห้องนอนนะ น่าจะทันนะ8 วิ อ๋อโอเคครบ3ก้อน เรียบร้อย
Move out and grab the cheese.
เอาที่ห้องรับแขกก่อนเลย ไปหาชีสกันดีกว่า ดูกัน แต่ชีสไป ปล่อยด้วยนกหวีด แตะไว้1ทีนะครับแต่ละตัวถ้าแตะไว้ก็ EXP จะคูณ4นะครับตัวนี้ จังหวะนี้แมวยังไม่มา
Retreat!
นี่ไงแมวมาแล้วแมวมาแล้วหายตัวอยู่นี่โคยังแจกันใหญ่ไป เรียบร้
A mouse has been caught.
อยโดนจับแล้วน้อง โอ้ย
A mouse has been tied to a rock.
โอ้ยโอ้โหโดนกระทิง ช่วยเพื่อนก่อน
A mouse has been rescued.
จังหวะนี้เขารีตีอยู่ตีธรรมดาเขาโดนรีนะตะกี้ หนีก่อนหนีก่อนโอเค เพิ่มเลือดไปด้วยปล่อยนกหวีดไปด้วยเต็มกราฟ เรียบร้อยแมวโดนนี่ไปนะ โดนนกไปนะนกหวีดเรียบร้อยเลยโดนเลย โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ห้องใต้ดินเลยแล้วกันเนาะจังหวะนี้พอชีสอีกก้อนหนึ่งน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับเพราะฝั่งซ้ายกับด้านบนใต้หลังคาไม่มีเหมือนกันนะ แหก เสียเวลานี่ <laughs> เนาะ โอเคเจอชีสละ แต่ตะกี้มันมีกล่องต่อยอยู่อะโอ้ยมีระเบิดด้วย ต้องค่อยๆดันแล้วก็กระโดดหลบเอานะ มันเสียจังหวะมากเลย โอเคหลบก่อน ผมก็ไม่เคยจับ วินาทีของ ไอ้ตัวกล่อง
A wedge of cheese has been pushed through.
นี้นะว่ามันจะออกมาต่อยเมื่อไหร่ ที่จริงเราทำลายก็ได้เนี่ยแต่ว่ามันก็เสียเวลาเพราะมันต้องเสียจานไปอีก3ใบ พยายามดันเลยดีกว่า โอเค2ก้อน ตอนนี้เหลือที่ห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัวนะครับ ไป เอา โอเคลืมมีกระโดด อ่ะได้ละไป
A mouse has been caught.
เพื่อเราโดนจับ อยู่ด้านล่าง ปีดเป่าไปกัน
A mouse has been caught.
โอ้โหปล่อยกระทิงไปอีก
A mouse has been tied to a rock.
แป๊บนึงนะขอหลบก่อนเดี๋ยว กระทิงมันต้องมา
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้ยโอ้ยลืม ไปช่วยได้เวลาช่วยนั่นไงโดนแหกไปอีกแล้วโอ้เรียบร้อย ขอบคุณจ้าน้องแอนฟิลใส่โล่สวยมาก
A mouse has been rescued.
เรียบร้อยหนี จังหวะนี้โหแต่ละตัวกระโดดมันเลยครับใช้ skill นี้นะช่วยได้เยอะมาก หนีก่อน จังหวะนี้ก็ปล่อยน้องผึ้งดันด้านล่าง นะครับให้เขาเป็นตัวดันไปก่อน
A wedge of cheese has been pushed through.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ห้องครัว1ก้อนเท่านั้น ทีนี้แมวคาวบอย ก็จะต้องเล่นโซนตรงนี้แหละก็ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะ
A mouse has been caught.
เป่านกหวีดไปก่อนเพื่อป้องกันนี่ง่ายเป็นไง หลบแบบดิจิตอล ดันครับดันครับดันครับ อันนี้ผมแบบอันนี้ผิดนะเนี่ยเพราะว่าจริงๆต้องไปอยู่ข้างบนนะพอไปอยู่ข้างล่างแล้วแบบว่ามันก็เล่นโซนข้างล่างแมวก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเขาปล่อยด้านล่างมาเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ
A mouse has been caught.
โอเค จังหวะนี้เราต้อง ช่วย
A mouse has been tied to a rocket.
ชืบ เรียบร้อย
A mouse has been rescued.
โดดหนีโดดหนีดันต่อ โอ้ย เรียบร้อยครับประตูมาแล้ว โอ้อยู่ตรงห้องครัวพอดีเลยสวยเลย นะหลบกระทิงก่อนโอ้ยดีดีไปฝั่งนู้นล้มไปดีอย่างเงี้ยได้เวลาล้มแล้วล่ะ ล้มแล้วล่ะสวยงาม แล้วของหายไปไหนหมดเนี่ย ปี๊ดโอ้ยโดนตบเรียบร้อยโอ้ย อ๋อสวย เอาเว้ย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 ตบกระทิงอ่ะเป็นไงเราแบบดิจิตอลกระทิงไม่มีค่าอะไรเลย ไปแล้วไปเลยนั่นแหละ ปีดปีด เอา เอากระโดดขึ้นบนดิ <laughs> เฮ้ย เอาเว้ยมีสิทธิ์เว้ยมีสิทธิ์เว้ย rank diamond rank diamond มาดิ rank diamond ก็มาดิ ก็เล่นเป็นเพื่อนกันมันก็มีข้อดีอยู่อย่างนี้แหละนะครับเพราะว่ามันก็จะดีกว่าโซโล่นะ โซโล่ก็อาจจะเล่นเหนื่อยนิดนึงนะครับ ปล่อยไหมก็จะปล่อยไหมกันแล้วไม่งี้โดนไปดิล้มไปดิล้มดิล้ม ดิ
A mouse has been caught.
ล้มแล้วสวยงามครับ เพ่งไปกันตุ่มเอาติดไอ้นั่นข้างบนเดี๋ยวเขาเลยบุญเอาเรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวหลบได้เฉยเลย เออรอดเฉยเลยนะ ตะกี้โคตรฟุก
A mouse has been caught.
จะตายโอ้ย โอ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
กระทิงลงล่างแล้วโอเคอ้าวหลับอีกแล้ว สวยงามครับ
A mouse has been rescued.
win win แน่นอนนะครับตานี้ ไง win win แน่นอนจ้ะตบไปดีแล้วไงตบแล้วไงเข้าแล้ว <laughs> เฮ้อ ก็ง่ายๆนะครับเล่นเป็นเพื่อนๆกันก็จะดีนิดนึงดีกว่า solo rank นะครับผมตรงนี้ มีคนมาแอบดูเราด้วยแฮะ <laughs> เหนื่อยนะครับ เล่นแรงอย่างนี้ก็เหนื่อยอยู่พอสมควรเลยครับ แต่แค่ Diamond นะเนี่ยยังไม่ถึง Overlord เลย ยากเหลือเกิน โอเคครับ ก็จบไปสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผมยังไงใครฝากชอบก็กดไลค์ให้กับ ICER4ZER Channel กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ